เอ่อไปเจอทางอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วดูน่าสนใจดีค่ะก็เลยมา Open House แล้วได้คำปรึกษาที่ดีค่ะก็เลยตัดสินใจเรียนที่นี่เลยค่ะ
ค่ะสำหรับตัวหนูนะคะก็คือเจอทาง YouTube อะค่ะพอดีค้นหางานเรือสำราญนะคะก็เลยหาหลายๆที่ค่ะแล้วก็ที่นี่เปิด Open House พอดีก็เลยมีโอกาสได้มาดูงานที่นี่นะคะแล้วก็อาจารย์แนะนำดีมากเลยค่ะเลยตัดสินใจเรียนที่นี่ค่ะ
เรียนที่นี่นะคะก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งปฏิบัติแล้วก็ชิมเองเลยค่ะ
สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสูตรทางโรงแรมได้เลยค่ะที่นี่นะคะคอร์สสอนภาษาอังกฤษดีมากเลยค่ะเวลาเจอลูกค้าสามารถตอบโต้ได้อย่างดีแล้วก็ยังได้เจอเพื่อนใหม่นะคะได้มิตรภาพที่ดีมากเลยค่ะ
เอ่อตัวหนูนะคะฝึกงานที่ High Season Pool Villa and Spa Resort ค่ะการฝึกงานก็ดีค่ะได้ความรู้จากที่นั่นดี มากเลยค่ะ
ค่ะฝึกงานที่โรงแรม Holiday Inn and Suites ศรีราชาแหลมฉบังนะคะที่ชลบุรีค่ะ ทางโรงแรมก็ได้ให้คำแนะนำต่างๆดีมากเลยค่ะแล้วก็สอนงานต่างๆนะคะแล้วก็สามารถนำความรู้ที่เรียนมาค่ะไปประยุกต์ใช้กับการฝึกงานได้ดีมากเลยค่ะ
คุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน
คุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน
เย้